ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ride To Sky จุดหมายของผู้หลงใหลในพลังของเครื่องบินรบ เสียงคำรามของเครื่องยนต์และเทคโนโลยีการบินล้ำอนาคตวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับนักล่าทางอากาศที่หลายประเทศต่างพากันอัปเกรดให้ทันยุคสมัย เพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มความสามารถในการรบอย่างเต็มขั้น นั่นคือ F-16 A B MLU เครื่องบินขับไล่ที่ไม่ยอมปลดระวางง่ายๆ F-16 Fighting Falcon หรือที่หลายคนเรียกกันว่า เหยี่ยวนักล่า คือตำนานแห่งเครื่องบินรบยุคใหม่ ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยบริษัท General Dynamics ซึ่งต่อมาได้กลายเป็น Lockheed Martin จุดเด่นของ F-16 ตั้งแต่วันแรกที่ออกสู่สายตาโลก คือความคล่องตัวสูงอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมและราคาที่ไม่แพงจนเกินไปเหมาะกับการเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ประจำการในกองทัพหลากหลายประเทศ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีการรบทางอากาศพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เครื่องบินรุ่น A และ B ที่เคยล้ำหน้าในอดีตเริ่มล้าสมัย และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของโครงการ Midlife Update หรือ MLU โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การบำรุงรักษา แต่เป็นการยกระดับเครื่องทั้งระบบ เปลี่ยนจากเครื่องบินรุ่นเก่าสู่มาตรฐานใหม่ที่มีประสิทธิภาพไม่แพ้รุ่นล่าสุด โครงการ MLU มีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้ F-16 A B มีสมรรถนะใกล้เคียงกับรุ่น F หนึ่งหก C D Block ห้าสิบ หรือ ห้าสิบสอง ทั้งในด้านการรบการสื่อสารการตรวจจับเป้าหมาย และการใช้ระบบอาวุธสมัยใหม่ โดยประเทศกลุ่ม NATO และพันธมิตรสหรัฐอเมริกาต่างนำเครื่องรุ่นเก่ามาอัปเกรดด้วยแนวทางนี้ รวมถึงประเทศไทยด้วยเช่นกัน จุดแรกที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนคือระบบเรดาร์ F-16 A B MLU ได้ติดตั้งเรดาร์ แอน เอ พี จี หกสิบหก วี สอง ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้นและแม่นยำยิ่งขึ้น สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน ทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินทำให้ภารกิจโจมตีหรือสกัดกั้นสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้องนักบินของ F-16 MLU ก็ได้รับการปรับปรุงแบบยกเครื่องใหม่ โดยเปลี่ยนเป็นระบบ Glass Cockpit ที่มีจอแสดงผลแบบ Multifunction เอ็ม เอฟ ดี ระบบควบคุม เอช โอ ที เอ เอส ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับหรือคันเร่ง ทั้งยังเพิ่มความปลอดภัยในสถานการณ์ต่อสู้อันรวดเร็วและรุนแรง ระบบแสดงผล เอช ยู ดี ก็ได้รับการปรับปรุงให้คมชัดและแสดงข้อมูลสำคัญในการบินและการรบได้อย่างครบถ้วน พร้อมรองรับการใช้งานร่วมกับหมวกนักบินที่มีระบบเล็งเป้าด้วยสายตาในอนาคต ด้านการสื่อสาร F-16 MLU ติดตั้งระบบ Link สิบหก ซึ่งเป็นระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบดิจิทัล ทำให้เครื่องสามารถรับส่งข้อมูลกับศูนย์บัญชาการหรือเครื่องบินลำอื่นในสนามรบได้ทันที เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเป็นทีม เช่นการระบุตำแหน่งศัตรูแบบเรียลไทม์ การแชร์พิกัดเป้าหมายหรือการแจ้งเตือนภัย ทางด้านระบบอาวุธ F สิบหก A B M L U รองรับการใช้งานอาวุธนำวิถีสมัยใหม่ เช่น เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม สำหรับการโจมตีเป้าหมายทางอากาศระยะไกล และ เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็ม หรือ Sidewinder สำหรับการรบระยะประชิด ในภารกิจโจมตีภาคพื้น F สิบหก MLU สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นที่แม่นยำสูง ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ จี บี ยู สิบสอง Paveh หรือ JDAM ที่ใช้ระบบ จี พี เอส ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติภารกิจแบบ Surgical Strike หรือการโจมตีแบบเฉพาะจุดโดยลดความเสียหายข้างเคียง นอกจากนี้ระบบ Electronic Warfare ก็ได้รับการเสริมสร้างใหม่ทั้งระบบเตือนภัยเรดาร์ระบบปล่อยเป้าลวง Chaff and Flare และระบบรบกวนสัญญาณศัตรูเพื่อเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตเมื่อต้องเผชิญกับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย ในส่วนของเครื่องยนต์แม้จะยังใช้ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อย เช่นเดิมแต่ก็มีการปรับปรุงระบบควบคุมเครื่องยนต์ให้แม่นยำและเสถียรยิ่งขึ้น ช่วยให้เครื่องสามารถเร่งความเร็วได้ดีในทุกระดับความสูง และรักษาระดับพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับประเทศไทยกองทัพอากาศไทยได้เข้าร่วมโครงการอัปเกรด F สิบหก A B M L U กับหลายประเทศในยุโรปโดยใช้ศูนย์ซ่อมบำรุงในประเทศเป็นฐานการปรับปรุง และส่งนักบินไปฝึกกับประเทศพันธมิตรเพื่อใช้งานระบบใหม่ได้อย่างเต็มที่ เครื่องที่ผ่านการอัปเกรดจะถูกใช้งานประจำการที่กองบิน สี่ร้อยสาม และกองบิน สี่ร้อยหนึ่ง รวมถึงฝูงบินอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองน่านฟ้า เครื่องบินที่เคยถูกมองว่าใกล้จะปลดประจำการ กลับกลายเป็นนักรบแนวหน้าที่พร้อมชนกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ ด้วยงบประมาณที่ประหยัดกว่าการซื้อเครื่องบินใหม่หลายเท่า แต่ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพในการป้องกันน่านฟ้าอย่างมั่นใจ F สิบหก A B M L U จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินเก่าในคราบใหม่ แต่มันคือตัวอย่างของความคิดสร้างสรรค์ในการจัดการทรัพยากรทางทหารอย่างชาญฉลาด การยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินรุ่นเก่าโดยไม่สูญเสียความสามารถในการรบ และสามารถยืนหยัดต่อสู้กับเทคโนโลยีศัตรูได้อย่างภาคภูมิ โลกการทหารเปลี่ยนแปลงทุกวินาที แต่ F สิบหก A B ที่ผ่านการอัปเกรด MLU แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินที่ดีนั้นไม่ได้วัดจากความใหม่ แต่ขึ้นอยู่กับว่าได้รับการดูแลและพัฒนาอย่างไร และพร้อมตอบสนองต่อสถานการณ์สนามรบได้แค่ไหน หากคุณหลงใหลในเสียงเครื่องยนต์เจ็ต เทคโนโลยีทางอากาศและขุมพลังแห่งท้องฟ้าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Ride to Sky ของเราไว้ด้วยครับ เราจะพาคุณไปสู่การเดินทางเหนือเมฆที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของเครื่องบินรบจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ